ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มีเกมใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นเกมแข่งรถนะครับ ชื่อเกม Japan Drift Master นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัวเกมจริงๆนะ เป็นตัว demo นะครับก็อันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงภาพสวยหรือเปล่า แต่สเปคขั้นต่ำของเขาเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะสเปคขั้นต่ำของเขานะโหดมากเลยสเปคคอมนะ ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมโชว์สเปคให้ดูนะครับว่าใน stream เขา request มาเนี่ยเขาต้องการอะไรมั่งโอเค เดี๋ยวเราไปลองเข้าเกมเล่นกันเลย spacebar อันนี้ต้องเป็นคีย์บอร์ด เอาละเดี๋ยวเราลองเข้าไปที่โรงรถกันก่อนนะว่ารถเรามีอะไรบ้างเอ่อ change car เรามีแค่อะไรอ่ะ เอ อี แปดหก นะครับ เอ อี แปดหก ตัวนี้เครื่องมันไม่อ่ะมันถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เลยอ่ะ มี เอ อี เอ อี แปดหก กับ Toyota Supra นะครับ ตีนี้หมุนหมุนดูดิหมุนดูดิหมุนไม่ได้เอาละเราทำอะไรกับมันได้มั่ง เอ่อ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็มี Supra กับ เอ อี แปดหก นะครับ อันนี้เป็น อ่ะ ไม่ใช่ Toyota Supra แฮะ แต่หน้ามันเหมือนอะกด อ่า กดตัวไหนอะ อ๋อ โอ้ย เสียงดีเลยเออเราต้องขับไปไหนอ่ะ เออเปลี่ยนมุมมองยังไงเนี่ย เออ spacebar อ๋อ เปลี่ยนมุมมองกดตัว C นะครับ อ่า กดดูแผนที่ นี่เป็นแมป อันนี้อู่สี อู่ซ่อมรถ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็น อ่า แต่ว่ามันมีแค่นี้เองอ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน กด Z เพื่อซูม โอเค โอ้แรงจัด <laughs> แรงจัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ผมไม่ค่อยชิน เดี๋ยวกลับรถก่อน กลับรถก่อน โอ้โห ไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอ่ะ โอเค เรามาถึงอู่แล้ว เอ่อ นี่อะไรอ่ะ โอ้ มันคือการแตรงแตรง อ๋อ โอเค ต่อไป อันนี้ อันนี้เราจัดการไปแล้ว ฝากระโปรงเหรอ เป็นคาร์บอนแล้วกัน แบบเดิมแบบเจาะ ว่าอันนี้ดีกว่า ฝากระโปรง ต่อไปอะไรอ่ะ แก้มข้างเหรอ มันนิดเดียวเองนะ อ่ะ เอามีแก้มหน่อย ก็ เกิร์ต สเกิร์ตไม่ใส่ดีกว่า ไป กระจก อ๋อ ไม่ชอบ ไม่ชอบ เอาแบบเดิม กระจก อ๋อ มันมีซ้ายขวา โอ้ย ก็แยกละเอียดเกิน เกิร์ตท้ายกับเดิม อ่า ผมเลือกแบบนี้ ไฟหลัง ชอบแบบเดิมมากกว่า นี่น่าจะเป็นถ้อยเสีย อ่าฮ่า แบบนี้ เอ่อ ปึ๊บ อันนี้เป็น body ล้อ แต่มันหมุนหมุนไม่ได้อะมันแปลกใจอะเออหมุนไม่ได้ อันนี้ล้อเดิม สังเกตเห็นนะมันเป็นคล้ายๆโลโก้นิสสันหรือเปล่า เออผมชอบ มันอ๋อมันเป็นแบบ กว้างกับแบบแคบแต่ผมชอบเอาเอาอันนี้ ต่อไป ไม่ใช่สิ อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวผมว่าผมกลับไปเอาตัวล้อหลังใหม่ ล้อหลังเอาเป็นแบบนี้ครับ หน้าหน้าเล็กล้อหลังใหญ่ มันเท่ากันหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อมันขยับได้ อ๋อโอเค สิบ สิบมิล อ่าขยับ อันนี้แต่งอันนี้ขยับออกมายี่สิบห้ามิลขยับเข้าไปสิบมิลอ๋อโอเค เดี๋ยว ล้อหลังล้อหลังเดี๋ยวผมจะ โอ้ย มันออกมาได้ยันขนาดนี้เลยเหรอ ล้อหลังอ่ะ อ่าแต่มันเกินไปอ่ะมันไม่สวย ผมว่า อ่า ประมาณนี้น่าจะสวยนะ ต่อไปกลับ body เนี่ย body เรา อ๋อ สปอยเลอร์ด้านหลัง อันนี้โอเค ไม่กลับไป เอาแล้วโอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่หมดก็ แค่นี้ไปก่อน อ่า แต่ว่าภาพค่อนข้างสวยแต่ เดี๋ยวจุดหมายต่อไปเราจะไปตรงนี้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูกัน เอ้ยแต่จริงๆเราไปอู่สีก่อนดีกว่าเราไปอู่สีด้านหลังก่อนนะ ลองแต่งรถดู อ่ะเดี๋ยวเราลองเอารถมาทำสีกันดูนะ อ๋อ สีก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ ไอ้เจ้าคันนี้นะ สีเหลืองน่าจะขึ้นนะ อ่า อันนี้เป็นเฉดแบบเรากำหนดเอง ไม่อะ ผมเอาสีเหลือง โอเค โอ๊ย เออ คือไม่ได้เล่นเกมแข่งรถนานมากอะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแข่งรถนะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะ ที่หนึ่งเนี่ย ที่หนึ่งได้ สามแสนเลยเหรอ โอ้โห ตามนี้เลย เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเราจะเป็นยังไง ผมไม่ได้เล่นเกมแข่งรถนานมาก ปกติขับแต่ สิบล้อ โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อ่าณตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ อ่าจุดจุดจุด นี่เป็นบ้าน ซ่อมรถอันนี้คืออะไรอ่ะ แปดเพื่อซูม ซูมออก โอ้ แบบนี้นี่เอง อุ้ยแผนที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เท่าที่ดูอ่ะดูจากตรงนี้ดูดูทางดูเส้นทางดิ โอ้โห อารมณ์คล้ายๆกับ แบบเราเล่น เกมเพย์อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน ตรงอ่าเนี่ยที่มันมีรูปหมวก หมวกอันเนี้ย อ๋อระยะทางก็ไกลอยู่นะเพราะว่าเราทำรู้สึกว่าเราจะทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วที่ว่าเราได้ที่สามนะตรงเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยากอยู่อ่าโอเค ไป ไปทางนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าตัวเกมทำออกมาดีนะครับในเรื่องของวิวข้างทางสวยเลย เดี๋ยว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 ไม่ใช่เข้าซอยนี้ <laughs> เอ่อดูดิสวยนะเนี่ย ถนนหนทางบ้านเมืองโอ้ทำดีมาก เอ้ยที่ผ่านเมื่อกี้มันนิสสันตัวสกายไลน์ตัวที่เป็นรถครอบครัวหรือเปล่า โอ้ยโอ้โหจะไปเก่งใส่เขาซะงั้นโอ้ตาย กด B อ๋อ B คืออะไรอ่ะไหนกดดู อ๋อโอเค ดูโอ้โหบ้านเมืองเขาทำดีมากเลยสวยอ่ะวิวข้างทาง ให้ให้สัมผัสเหมือนขับรถอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆ โอ้ยชนแล้ว ขับแบบจิ๊กโขญี่ปุ่นเลย อ้าวเลยซะงั้น โอ้โถเอ้ยกะโชว์ซะหน่อย จอด เอาละมันมีอะไรดูมั่ง เออ เอ่อ free run อ๋อเราต้องผ่าน free run ก่อนแล้วเนี่ย อันอื่นกดไม่ได้นะ เอากดเข้าไป โอเค อันนี้น่าจะเป็นแผนที่นะตรงมุมนั้นน่ะ อ๋อมันต้องเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม เอ่อหนึ่งสองสามสี่เอ่อ เราต้องมา test กันนะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้าง เออ เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องของตัวปุ่มกดกันหน่อยนะครับ ปุ่มกดก็ปุ่ม ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ด้านขวา ขวาคีย์บอร์ด แล้วก็ spacebar เป็นเบรกมือนะครับ A A เนี่ยเป็น เวลาก็ shift เกียร์ขึ้นนะครับ สาม สี่เนี่ย แล้วก็ตัว Z ตัว Z จะเป็นการถอยเกียร์ลงนะครับ อุ้ยดูนี่ดิ โอ้โห สูงนะครับจิก้า โอ้ยเขาใส่ใจมากเลย มีโลโก้ด้วย เห็นป่ะโอ้ เหมือนนะฮะ เหมือน แต่ไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นนะ เออ สวยสวย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็หามาลองโหลดเล่นกันได้นะครับ ใน Steam แล้วก็ไม่แน่ใจว่า Epic มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเรามา รีวิวให้ดูใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ